มันจะมีแค่ ไอและอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจกับพี่เหรอ กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ชอบพูดเพราะ มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจแล้วจ้ะ
บัดซบไอ้หูมึงแตกเหรอ กูเกลียด กูไม่ชอบ ตอบกูชัดๆ ว่ามึงเนี่ย เข้าใจกูไหมอีเดือน
เออ กูรู้แล้ว ชิบหาย
แม่เข็ดไหมครับ
เออ กูชอบแบบนี้ อย่าพูดเพราะกูได้ยินอีก กูเกลียดไอ้พวกคนเมืองกูไม่ชอบ ไอ้ดาว มึงลุกขึ้นยืน มึงตอบพ่อสิว่ามึงเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ย
<laughs> พูดดัง ๆ ชัดๆให้คนก็ได้ยิน มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจเว้ย
นั่งลง ไอเด่น มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจครับพ่อ
ไอเด่น มึงบอกลูกมึงด้วยนะ กูไม่ชอบ อย่าเสือกพูดดิ
หันมาแล้ว
ตัวอย่างไม่เห็นละว่ากูเสือดำไม่ชอบอะไร พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับ นาย
เข้าใจขอรับขอรับไอ้ท่าชั่ว
นาย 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 มีหัวไว้กั้นหูแท้ๆเขาก็บอกอยู่ไม่ให้พูดเพราะโง่จริงๆ เฮ้ยฮัลหลวง ใครขับรถเฉียวข้า
ไม่มีรถหรอกสนตีนกูนี่
หน้ามีตาไม่หลบตีนซะด้วย
จำใส่กะลาหัวไปด้วย
หัวมีกะโหลกไม่มีกะลา
ก็ถีบหน้าเลย อย่าเสือกพูดให้กูได้ยินอีกนะจำไว้
มองเฮียอะไรล่ะ
ยังก้าวไม่ถึงสองก้าวเลย
ไม่ต้องถึงสามหรอก
มึง พูดอะไร พูดอะไรเฮ้ยพูดอะไร
ถามว่ามึงมองเฮียอะไร
เออ กูชอบ กูชอบแบบนี้มันสะใจดิ
เออ กูจะทำให้ถึงใจเลยไอ้สัส
มันต้องแบบนี้สิว่าไอเด็กดี
อืม
ไปสั่งสอนพวกมันด้วย
เดี๋ยวเข้าไปซีเลงเดี๋ยวแม่งสูหลีกูจะอัดให้สลิงแตก
ไป
แล้วก็แจกขนมน้าด้วย
จำไว้นะ
อะไรวะ
กูไม่ชอบอะไรเกลียดเลยอย่าทำให้กูเห็นได้ยินอีก
เข้าใจเว้ย
เฮ้ย ไม่ต้องเฉเฉพาะกับลิเกอย่างเดียวพอแล้ว คุณเดช.